สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะ นี่ฟังเสียงเขียดร้องค่ะ อืม ค่ะ พี่ต้อยพามาเก็บ พามาเก็บข้าวตกหล่นนะคะ นี่ค่ะ ข้าวเกี่ยวไม่หมด เยอะค่ะ เต็มเลยอ่ะ ให้นกกินให้ไก่กินได้นะคะ เนี่ยค่ะ ข้าวหล่นอยู่ ข้าวเขาเกี่ยวริม ริมริมมาค่ะ ข้าวเยอะเลย เนี่ยเต็มเลย ดู นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวร่วงข้าว เยอะเลยอ่ะ ให้นกให้ไก่กินได้นะคะ ค่ะ ข้าวนะคะ เยอะเลย รถเกี่ยวริมริมมาเขาเข้าไม่ถึงนะคะ พามาเก็บข้าวค่ะ อุ้ยตรงนี้อีกรวง สวยๆเลยค่ะ จ้า ค่ะ โอเคก่อนนะคะ <laughs> มีลูกมีลูกค้ามาเรียกค่ะ โอเคบายค่ะสวัสดีค่ะ